คือสวัสดีครับ กราบขอบพระคุณทุกทุกท่านที่มีใจเมตตากับช่องน้องเด็กพิการทุกทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ทีนี้เราก็มาดูปลากันเลยนะครับผมลำดับที่หนึ่งก็เป็น Multicolor Copper นะครับผม ตัวนี้ เป็นเพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับผม ตัวนี้เครื่องสวยๆนะครับผมกระโดงใหญ่หางใหญ่ใช้น้ำตัดเฉียงมาสวยนะครับผมตะเกียบเดี่ยวด้วยนะครับผม ตัวนี้ สวยๆคึกๆปล่อยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับอ้วน
ราคาหนึ่งร้อยบาทครับผม
ครับผม หนึ่งร้อยบาททรงสวยๆเครื่องสวยๆนะครับผม นี้ก็มาถึงลำดับที่สองนะครับผมลำดับที่สองก็เป็นเพศเมียนะครับผม ตัวนี้เป็นเพศเมีย multicolor ยะเบดเหลืองยักษ์นะครับผม ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับผม ตัวนี้เบดเหลือง สวยๆอ้วนปล่อยที่เท่าไหร่ครับผม
ราคาหนึ่งร้อยบาทครับผม
ครับผมเบดเหลือง multicolor สวยๆหนึ่งร้อยบาทครับผมก็มาถึงลำดับที่สามนะครับผมลำดับที่สามก็เป็น ลูกยักษ์นะครับผมตัวนี้เป็นยักษ์ candy นะครับผม ตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดแปด นิ้วแล้วครับผม ตัวนี้สวยๆเครื่องใหญ่ๆตัวนี้ปล่อยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับอ้วน
ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับผม
ครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เอาไปถูกๆกันเลยนะครับผมทีนี้ก็มาถึงลำดับที่สี่แล้วผมลำดับที่สี่ก็เป็นเพศเมีย Marble Dot นะครับผมตัวนี้คึกคึก สวยๆนะครับผมความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้วแล้วครับผมตัวนี้ อ้วนปล่อยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับผม
ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม
ครับผม Marble Dot สวยๆมีน้อยนะครับ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองนะครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่ห้านะครับผมลำดับที่ห้าก็เป็นเพศเมีย Marble Dot นะครับผมตัวนี้ก็สวยนะครับผมความยาวอยู่ประมาณหนึ่ง หนึ่งนิ้วถึง หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้วแล้วครับผม ตัวนี้สวยๆอ้วนปล่อยที่ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม
ครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่หกนะครับผม ลำดับที่หกก็เป็น Multicolor Copper เบดเหลืองนะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะครับผม ตัวนี้มีดอทมีดอก เครื่องสวยๆตะเกียบเดี่ยวด้วยนะครับผมตัวนี้อ้วนปล่อยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับผม
ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม
ครับผมตัวนี้ถือว่าสวยเลยนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองนะครับผมทีนี้ก็มาถึงลำดับที่เจ็ดนะครับผมลำดับที่เจ็ดก็เป็น Black Star นะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะครับผม ตัวนี้ ลายสวยๆนะครับผมตัวนี้อ้วนปล่อยอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
ราคาคือสองร้อยบาทครับผม
ครับผม Black Star ลายสวย ตัวนี้สองร้อยบาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่แปดนะครับผมลำดับที่แปดก็เป็น Black Mamba Star Tail นะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับผม ตัวนี้มุกสวยๆดำคลับเลยนะครับผมตัวนี้อ้วนปล่อยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับลูก
ราคาคือสองร้อยบาทครับผม
สองร้อยบาทมุกสวยๆคึกๆเครื่องสวยด้วยนะครับผม ตัวนี้สองร้อยบาทครับผมทีนี้ก็มาถึงลำดับที่เก้าแล้วครับผม ลำดับที่เก้าก็เป็นสองหางละอองดาวแล้วผม ตัวนี้ เป็น เพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะครับผม ตัวนี้เป็นสองหางของแปลกของหายากครับผมท่านสืบเสาะดูได้เลยนะครับผม ไม่ได้มีกันเกินนะครับผม หาดูยากนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้มีมุกเม็ดเล็กเป็นใหญ่สวยๆนะครับผมหายากๆตัวนี้ปล่อยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับอ้วน
ราคาคือเก้าร้อยบาทครับผม
ครับผมราคาเก้าร้อยบาท มุกเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ท่านดูเห็นได้เลยนะครับผมสวยๆหายากครับผม